ครับ อ่ะสวัสดีพี่ๆยามบ่ายอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งทำ เอ็น บี ศูนย์ สาม นะครับ เอ็น บี ศูนย์ สาม เป็นโรบิ้นนะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลย เนี่ย มันมันหักมา นี่คือสภาพเดิมนะครับ ใหม่ คือตัวนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ มันไม่ได้ใช้งานจากญี่ปุ่นนะครับ เราก็เปลี่ยนคาบู ให้มันทันสมัยขึ้น คาบูเดิมมันจะเป็นคาบูแบบสวมแบบเนี้ย คอสวมเงี้ยนะครับ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็น สี่ หนึ่ง หนึ่ง ไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าพอลูกค้าเอาไปใช้เนี่ย วันข้างหน้าเนี่ยจะหาคาบูได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า อันนี้เราแก้ไขเปลี่ยน ก็คาบูที่ใส่ไปก็ของแท้นะ เป็นมิคุนินะครับ นี่ดูสภาพ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คือเป็นสภาพเดิมของเขามาจากญี่ปุ่นเลย มัน มันไม่ได้ใช้งานนะครับ เนี่ยน็อต น็อตอะไรพวกนี้ใหม่หมดเลยครับ ก็จะมีร่องรอยของการถูไถกันมาในตู้นิดหน่อยนะครับ หัวเทียนก็แตกนะครับ แต่ว่าเครื่องภายในสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นคลัตช์ ได้เป็นคลัตช์เหล็กนะครับ คลัตช์เหล็กใหม่เลยครับ ยังไม่ได้ใช้ สติกเกอร์ถังก็ยังมีอยู่ ตัวนี้ก็ตั้งใจจะชนหางมาเท่นให้เลยนะครับ ชนหางมาเท่นให้เลย เป็นงาน งานเรียกได้ว่างานพรีเมียม งานพรีเมียม พรีเมียมยังไงไม่รู้นะครับ ก็คือเราประณีต <laughs> ประณีตกับมันนะครับ เราจะค่อยๆทำไปนะครับ ให้มันสวยๆใหม่ๆ มันใหม่อยู่แล้ว อันนี้ก็ยางเดิมจากญี่ปุ่นเลยนะ ดูยางนะครับ ยางรัดถังยังสวยกิ๊บอยู่เลย มันไม่ได้ใช้ครับ มันเป็นเก่าเก็บมา เราก็มาแก้ไขนิดหน่อยให้มันใช้งานได้ แล้วก็หาหางมาชนนะครับ มันก็จะกลายเป็นโรบิ้น เอ็น บี ศูนย์ สาม ชนหางมาเท่นนั่นเองนะครับ นี่อันนี้คาบูก็ทันสมัยขึ้นละ ตัวนี้ยังไม่รู้เลยครับจะเปิดราคาขายเท่าไหร่ เพราะมันยังไม่เสร็จ เอามาให้ชมก่อนครับ ก็ว่างๆนั่งโม้มาโม้ไปอยู่นั่นแหละครับ ก็มีพี่ๆที่อยากจะเปลี่ยนเครื่องนะครับ ผมแนะนำว่าเวลาจะเปลี่ยนเครื่องนะครับ เรารับเทิร์นนะ ไม่ใช่ไม่รับ เรารับนะครับ เรารับ แต่เวลาพี่เปลี่ยนเครื่องน่ะ ผมแนะนำจากใจเลยนะครับ คือให้เปลี่ยนข้ามไซส์ไปเลย อย่าไปเปลี่ยนเอาตัวเลขใกล้กัน หมายความว่าสมมุตินะ ยกตัวอย่างว่ามารูสองสามเปลี่ยนเป็นสองหกอย่างเงี้ย มันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ มันไม่ได้ต่างกันเลย อันนี้ยกตัวอย่างนะ เพราะว่าลูกสูบมันห่างกันแค่ประมาณมิลสองมิลอย่างเงี้ย มัน มัน มันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยน ก็โดดข้ามรหัสไปเลย เช่น จากรหัสสองเป็นรหัสสาม หรือสามไปสี่ หรือสองไปสี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ มัน มันถึงจะเห็นความแตกต่างนะครับ บางทีเราเอาไปใช้งานรหัสสองเนี่ย เอาไปใช้งานแล้วก็ มันมันไม่ตอบโจทย์กับเรานะครับบางทีบางท่านใจร้อนอย่างเงี้ยโอ้ยอยากจะเสร็จไวๆต้องใส่แบบใบมีดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนข้ามไซส์ไปเลยครับเชื่อผม อย่าไปเปลี่ยนเอาตัวเลขใกล้กัน มันไม่ได้มันไม่ได้หนีกันเลย ความแรงอะนะครับ เพราะว่า ถ้าเราค่อยๆตัดไปเรื่อยๆเงี้ยตัวเล็กๆมันทำงานได้แต่บางทีก็เข้าใจแหละพี่มันไม่มีใครอยากตัดหญ้าทั้งวันหรอกมันร้อนนะฮะ ใจร้อนอยากจะใส่ใบใหญ่ๆบ้างเหวี่ยงเร็วๆบ้างอะไรเงี้ยแต่เครื่องตัวเล็กมันก็ไม่ตอบสนองนะครับ แต่ถ้าเราทำเรื่อยๆมันทำได้ นะครับคันว่าพอจะเปลี่ยนจาก สองศูนย์เป็นสองสามอย่างเงี้ย สองสามเป็นสองหกเงี้ยอย่าเปลี่ยนเชื่อผมมันไม่ต่างเลยนะครับพี่ต้องโดดข้ามไซส์ไปเลยโดดข้ามรหัสไปเลยนะครับ มันถึงจะชัดเจน อันนี้ด้วยความห่วงใยนะครับด้วยความห่วงใยเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินหลายรอบนะครับเพราะการเปลี่ยน มันไม่ได้แลกกันฟรีๆนะครับมันมีค่าส่งมันมีค่า service ค่าบริการค่าส่วนต่างมันจะมี diff กันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เราก็ยินดีให้เปลี่ยนแหละครับแต่ว่าก็ต้องตามกติกานะครับ มันก็เหมือนซื้อทองออกร้านไปแล้วอย่างเงี้ย จะใช้ไม่ใช้ไม่รู้นะครับเขาหักก่อนแล้วเหมือนกันยิ่งเครื่องยนต์นี่เหมือนกันเลย นะครับ ไม่ใช่ว่าผมใช้ได้ครั้งเดียว เราไม่รู้กับท่านนะครับแต่ว่าเรายินดีให้เปลี่ยนแต่ด้วยเงื่อนไขกติกาเดียวกันก็คือว่า หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลยนะครับพี่จะซื้อไปวันสองวันก็หักนะครับนอกจากว่าเครื่องเรามีปัญหาเครื่องมันเสียการรับประกันของร้านเนี่ยก็คือการรับประกันก็คือ หนึ่งการประกอบผิดพลาดจากทางร้านสองคือชิ้นส่วนไม่ได้คุณภาพ นอกเหนือจากนั้นน่ะจะไปแตกไปหักไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดนะครับเงื่อนไขการรับประกันนะ การประกอบผิดพลาดจากทางร้านหรือว่าชิ้นส่วนที่เราใส่ไปมันไม่ได้คุณภาพอย่างเงี้ยอันเนี้ยเรายินดีเปลี่ยนเลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เงื่อนไขการรับประกันเหมือนกันนะครับทุกบริษัทก็จะเหมือนกันหมดอยู่อยู่แนวแนวนี้นะครับแล้วก็ไม่ครอบคลุมถึงการ การไม่เติม auto lube หรือเติมน้อยหรืออะไรเงี้ยมันมันจะไม่ครอบคลุมนะครับ คราวนี้ ร้านเองก็ ยินดีนะครับจะเปลี่ยนจะซื้อคืนจะอะไรเงี้ยได้หมดแต่ว่าก็ต้องหักตามกติกานะครับ ไม่ใช่เอาทดลองใช้เหมือนตะลุงคนนึงนะ ทดลองใช้รถยนต์ยังมีลองขับเลยผมงงกับคำพูดนี้เลยนะฮะงงเลยนะครับ ผมยังงงว่าเฮ้ยลุงลุงเดินไปซื้อห้างเนี่ยลุงไปลองตัดเอาไปคืนเขาได้ไหมเขาไม่เอานะครับดีเขาไม่ เขาจะโดดถีบขาคู่ใส่เราด้วยซ้ำนะฮะ แต่ร้านเราอ่ะยินดียินดีให้บริการแต่มันต้องอยู่บนเงื่อนไขของเหตุและผล นะครับอย่าไปอย่าไปมึนอย่างนั้นนะครับ มึนรถยนต์ยังมีทดลองขับแต่ถ้าพี่มาที่ร้านผมสิ พี่มาที่ร้านนะพี่หยิบไปตัดเลย จนเอาถูกใจเลยแล้วพี่ก็หิ้วกลับอย่างนั้นนะได้อย่างนั้นนะได้นะครับ แต่ถ้าจะมาแบบส่งไปไปลองตัดก่อนไม่ถูกใจส่งกลับมาค่าส่งก็ไม่เสียส่งตัวใหม่ไปอีกอย่างเงี้ยไม่มีใครทำกันนะครับ คนคนปกติเขาไม่ทำกัน <laughs> มีแต่ผมนี่แหละครับ ไม่ค่อยปกติ นะฮะก็ลองดูนะพี่นะ ออกทะเลไปเลยนะครับจะมา นั่งทำเครื่องแท้ๆนี่ นี่แน่นๆเลย ท่อใหม่น็อตใหม่นะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับติดตามดูถ้าเกิดว่าตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยจะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่เสร็จไม่ใส่กล้อง เปลี่ยนสวิตช์กดดับอีกนะครับสวิตช์กดดับถูกกระแทกมา กองเราก็จะใส่ อาร์ บี ซี ให้นะครับ อาร์ บี ซี บางท่านก็เรียก บี ซี ศูนย์สี่ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ น่าจะมันน่าจะเข้ากันนะ ป้าบเห็นไหมสวยเลย แหมสวยเลยสวยเลย คือตรงนี้มันเป็นเทคนิคที่ผมได้มาจากปลาไก่นะครับ ก็ตรงนี้เราต้องแต่งออกนิดนึงนะครับ เนี่ยเราต้องแต่งออกนิดนึง เพื่อให้มันหลบก๊อกน้ำมันไม่งั้นเนี่ย ก๊อกน้ำมันลงไม่ได้ ก๊อกน้ำมันของรุ่นนี้มันจะชี้ขึ้นบนฟ้าเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเอา ศูนย์สี่อ่ะใส่ นะครับให้มันชี้ลงทีนี้ชี้ลงมันก็จะติดตรงเนี้ย นะครับ ผมก็ทำการแต่งตรงนี้จริงๆของมันมาแค่นี้ใช่ไหมผมก็แต่งเว้าเว้าหลบก๊อก เผื่อพี่ๆจะไปลองทำดูนะครับ มันทันสมัยขึ้นกว่าเดิม แล้วผมก็เชื่อว่ามันน่าจะ เราได้คาบูรุ่นใหม่อย่างเงี้ยวันหน้าวันหน้าเผื่อแบบว่า ใช้ไปหลายๆปีอย่างเงี้ยมันมีปัญหารวนอย่างเงี้ย คาบูรุ่นเนี้ย มันมีจำหน่ายเยอะทุกพื้นที่เลยนะครับในประเทศไทยเราเนี่ย เราไปซื้อเปลี่ยนได้ดีกว่าเราไปใส่แบบคอสวมนี่ลำบาก ลำบากเลย ลำบากหัวใจนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูลองดู สวยนะตัวนี้นะ นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะ ขนของเข้าร้านแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อวาน เราไปคัดมาจำนวนหนึ่งนะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับมีตัวแปลกๆก็มีนะครับ แปลกๆก็มีอะไรก็มีแล้วเดี๋ยวเราจะไป ชมกันในไลฟ์สดในวันวันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ พรุ่งนี้สิพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับตอนนี้ข้ออ่อนก็เริ่มทยอยทำแล้วข้างหลังนี่ก็คือข้ออ่อนมิซูเสร็จแล้วนะครับสภาพสวยเลย นะฮะ ส่วนรหัสสามรหัสอะไรเงี้ยก็พอมีได้ซีน็อก ที สอง เค มาด้วยสองตัวนะครับถังบนแล้วก็ถังล่างนะครับ ซีน็อกสองหกก็ก็มี แล้วก็ โรบิ้นสองห้าอะไรพวกนี้มีเข้ามานะครับ มิตซู ที แอล สองศูนย์ ก็เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ มองหาโอเคนะครับ ไว้ติดตามกันครับสวัสดีครับ